ตอนนี้นะครับก็กำลังจะไปดูบ้านให้ป้านะฮะ ไปช่วยป้าตรวจความเรียบร้อยนะครับก่อนเซ็น ก่อนเซ็นรับบ้านนะฮะ อยู่ที่ลาดกระบัง หกสิบห้านะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ขับรถฝ่าสายฝนมาจากรามคำแหงไม่รู้ว่ามีไม่รู้ว่ามีรถเมล์เปล่าไอ้เหี้ยทำไมแม่งเป็นนาวะ เออแต่มันก็ดีนะมันได้บรรยากาศแบบ บรรยากาศท้องนา ตามที่ได้เห็นเลยนะครับ เดี๋ยวต้องย้อนกลับไปใหม่นะฮะ เพราะว่า จี พี เอส แม่งพา มาเข้าป่าฮะ ไอ้ห่าเอ้ย มันต้องวิ่งอีกทางหนึ่งฮะ ลลินนะครับ Property นะฮะ อยู่ โคตรไกลเลยฮะลาดกระบัง เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไงนะครับด้านใน กำลังทำนะครับยังไม่เสร็จดี ซื้อไป ล้านเก้าครับ จะประมาณ อยู่ที่เอ่อ เท่าไหร่วะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ได้ฮะ ส่วนบ้านป้านะครับอยู่ซ้ายมือตรงนี้นะ บ้านหัวมุมซื้อไม่ทันครับเขาจ่ายสดก่อนนะหลังนี้นะเดี๋ยวลูกศรชี้นะ หลังนี้ เดี๋ยวสายไฟตรงนี้นะครับเดี๋ยวเขาจะเอาออกนะครับนี่เขาแค่ต่อจำชั่วคราวนะในการทำไฟนะ เดี๋ยวเราไปดูรีวิว ด้านในกันนะครับ นี่ยังไม่ ยังไม่เสร็จนะฮะนี่ก็ยังไม่เสร็จเดี๋ยวรั้วนี้ฮะจะเอาออกนะครับรั้วนี้จะเอาออกนะฮะ เดี๋ยวทำใหม่ ส่วนฝั่งนี้ก็จะก่อกำแพงนะฮะกำแพง หน้าบ้านนะก็จะมี เอ่อหลังคานะฮะเชลเตอร์หลังคา นี่นะครับหลังจาก เข้ามาแล้วนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศหน้าบ้านนะฮะ จุดนั้นนะครับจะเป็นฟิตเนสนะฮะจุดนั้นนะฮะ เป็นฟิตเนส โคตรเล็กเลยเดี๋ยวไปดูกัน เดี๋ยวขอดูบ้านก่อนนะฮะ นี่ก็ยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะฮะ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันนะ
อะไรที่ลอยๆอยู่เนี่ยไอไอฟองน้ำข้างขาเนี่ยเอาขึ้นเลยเนี่ยเห็นไหมฟองน้ำ
นี่ฮะบรรยากาศด้านในนะครับ อันนี้จะเป็น บริเวณใต้บันไดนะครับห้องใต้บันไดเดี๋ยวเข้าไปดูกันครับว่าเป็นยังไง มีสวิตช์ไฟด้วยฮะ นี่ห้องใต้บันไดนะครับ เอาไว้เก็บของนะฮะที่นี่
นี่ยังอะค่ะ ช่างช่างนี่นี่
มีเสียงหมาหอนด้วยฮะเกิดอะไรขึ้นครับ โอเคนะฮะห้องใต้บันไดนะครับ มา เดี๋ยวไปดูในบ้านกันนะครับ นี่ฮะบรรยากาศด้านในฮะ จุดนี้ก็จะเป็น ล็อกไว้เลยนะครับไว้สำหรับวางทีวี นะครับปลั๊ก เหมือน ล็อกไว้แล้วอ่ะ มีบรรยากาศด้านในชั้นชั้นล่างนะ หลังจากตรวจงานเสร็จแล้วก็ ช่างก็เริ่มมาเก็บงานนะครับตามที่เราคอมเมนต์ไป นี่ทางขึ้นชั้นสองนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นห้องน้ำนะห้องน้ำ เดี๋ยวดูห้องน้ำก่อนนะฮะ ห้องน้ำนะครับ นี่คือห้องน้ำชั้นล่างนะฮะ ก็จะมีบางส่วนที่ตกสเปคนะ ยาแนวนะครับนี่ก็ แจ้งช่างไว้แล้วฮะให้เก็บงาน เพิ่มเติมนะฮะ เอ่อ อุปกรณ์ห้องน้ำก็จะเป็นของ คอตโต้นะฮะ ส่วนใหญ่ กระเบื้องสวยนะครับ อ้าวเหมือนนี้เบี้ยวเว้ย นะฮะเหมือนเหมือนนี้เบี้ยวฮะ โอเค หนึ่งจุดครับเพิ่งเจอฮะ ไปครับเดี๋ยวไปดูข้างนอกกันนะ นอกบ้านกัน ด้านหลังของบ้านนะฮะอันนี้ อ่า กำลังทำนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวจะทำหลังคาคุมนะฮะอันนี้ เดี๋ยวเขียนแบบมาให้ป้านะฮะจะติดเป็นตะแกรงเหล็กนะครับเอาแบบสวยๆเลยเท่ๆเลยฮะตรงนี้ฮะ สวยๆเลยฮะ บริเวณนี้จะเป็นส่วนของ ห้องครัวนะเดี๋ยวนะ ห้องครัวปะวะ เดี๋ยวเขียนแผนอีกทีครับเพราะว่า ห้องนอนอยู่ด้านบนนะ ห้องนอนด้านบน อ่ะด้านนี้นะครับ อีกด้านหนึ่งนะฮะ แต่ท่อแม่งไม่สวยว่ะ มันจะยังไงวะเนี่ย โอเคครับเดี๋ยวไปดู ด้านบนกัน เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวขึ้นไปด้านบนกันนะฮะไปดู งานด้านบนว่าเป็นยังไง
ตาม ตามแล้วมาจะได้แบบข้างบนนะนะ จะได้ไอ้ไอ้ตัวกั้นแบบข้างบนนะนะ
ไปห้องแรกนะครับ ห้องแรกด้านซ้ายมือ
ยาเนี่ยบนอย่างนั้นเนี่ย
นี่นะครับห้องแรกนะฮะด้านซ้ายมือนะฮะ ก็ หลังจากคอมเมนต์ไปนะครับช่างก็มายาแนวให้ใหม่นะครับเพราะว่า มัน มีรอยแยกเต็มไปหมดเลยฮะ ยาแนวใหม่ นะครับ ฝั่งนี้ก็เช่นกันครับก็ยาแนวใหม่เหมือนกันนะฮะ ยาแนวใหม่ ห้องนี้จะทำเป็นห้องพระนะฮะ ทำเป็นห้องพระนะครับ ฝั่งนี้จะเย็นมากครับเย็นเลยรู้สึกเย็นมาก ถัดมานะครับห้องตรงข้ามห้องพระนะฮะ ฝั่งนี้ก็จะ ได้รับแดดตอนช่วงบ่ายนะครับห้องนี้ เดี๋ยวมาดูมุมกัน เห็นไหมครับ จะอยู่ด้านหน้านะครับตรงนี้ห้องนี้นะครับจะอยู่ด้านหน้าฝั่งติดถนนเลยนะฮะ ใกล้ใกล้ทางเข้าด้วยนะครับนี่คือทางเข้านะฮะ เดี๋ยวจะบิ้วเป็นตู้เสื้อผ้านะครับบริเวณตรงนี้นะฮะ เต็มพื้นที่นะฮะ และบริเวณหลังประตูนี้ก็จะ ทำเป็นฉากม่านกั้นนะครับม่านกั้น ไว้สำหรับเปลี่ยนเสื้อผ้านะครับผม ตรงนี้ก็จะต่อทีวีนะฮะจะมีทีวีจอใหญ่ อยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ ตัวที่ติดผนังทีวีก็สามารถที่จะ ยืดหดได้นะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็น มีเตียงเตียงนอนนะฮะเตียงนอนสองชั้นตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวจะมีเตียงนอนสองชั้นมานะฮะ เอาไว้รับแขกครับ แต่ฝั่งนี้แม่งร้อนฮะ แดดบ่าย ร้อนจริง ห้องถัดมานะฮะ ถัดมา อันนี้น่าจะแนะนำ แนะนำเป็นห้องนอนให้ป้านะห้องนี้เพราะมันเย็นนะ เย็นดีมาก นะครับ ย้อนแสงฮะย้อนแสงมืดตึ๊บเลย นี่นะฮะ ก็ พอๆกับห้องพระเมื่อตะกี้นะห้องแรกนะฮะ อ่าก็ เก็บงานแล้วครับ ตอนแรก งานไม่เนียนนะ มาดูว่าให้เก็บงานนะฮะ ไป ประตูครับประตูเป็นเหมือนแบบ กึ่งพลาสติกอ่ะมันก้องแก้งมากเลย ตู้เบรกเกอร์ไฟนะฮะตู้เบรกเกอร์ไฟ มาตรฐานนะมีมอก ดูห้องน้ำมาดูห้องน้ำ ห้องน้ำนะห้องน้ำ เหี้ยมือแม่งโดนสี ชิบหายละ ลืมไหม นี่นะห้องน้ำครับต่อต่อครับมาต่อก่อน ถึงว่าอะไรเปียก เนี่ยห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำนะฮะ ข้างล่างกับข้างบนนะครับ เหมือนกันนะฮะ อ่า เจอดีเฟกต์ไปแล้วนะฮะ อันนี้ติดเบี้ยวครับเห็นไหมฮะ เบี้ยวไปทางขวามือนะฮะ เห็นไหม นะครับ ด้านบนนะฮะนี่เขายังไม่ได้ปิดช่องให้นะ โอ้เฮีย นี่ฮะดีเฟกต์แรกครับที่ผม บอกเขาไปนะฮะตรงนี้ เก็บไม่ละเอียดนะ ส่วนตรงนี้ไม่รู้ว่า จะแก้เมื่อไหร่นะครับเพราะว่ามันเป็นรอยนูนขึ้นมา ถัดมา อันนี้เป็นช่องเลยวะ เป็นช่องของแสงจากด้านบนนะครับ ให้ทะลุมาเป็นแสงสว่างบันได ถัดมานะถัดมา อันนี้นะฮะ
อ้าวลืมเลยอะไอ้หนุ่มมันมีพ่นสีพวกประตูด้วยนะประตูที่มันด่างๆนะ
ก็ เก็บหน่อยฮะอันนี้
มา ประตูปีกบันได
นี่ก็เป็นบรรยากาศโดยรวมนะครับ ก็ประมาณนี้คร่าวๆนะ เดี๋ยวจะมาทำช็อตนะฮะทำเป็นช็อตให้ชมนะครับว่าแต่ละห้องเป็นยังไง ไป ไปชมกันเลยฮะ เมื่อตะกี้นะครับผมมาจากบ้านตรงนู้นนะฮะที่ซื้อไว้ เรามาดูด้านในนะครับนี่เขากำลัง กำลังอะไรวะ กำลังต่อเติม กำลังประกอบครับประกอบเพราะว่าฟูไม่ถูกเว้ย นะฮะ ก็ประมาณนี้ผมว่ามุมที่ป้าผมซื้อก็สวยดีนะครับตรงนั้นนะ มันไม่ติดกันแบบนี้ไงมันติดกันเกินไปไง อันนั้นมีแค่สามหลังเองอะที่ติดกันนะ อันนี้ติดกันเป็นพื้นเลย เดี๋ยวไปดูฟิตเนสกันครับฟิตเนส นี่จะเป็นในส่วนกลางนะฮะฟิตเนสส่วนกลาง ยามยาเขาก็จะว่าผมว่าเนี่ย อันนี้เป็น เตรียมประกอบนะครับ ห้องนั่งชิลฮะ เครื่องเล่นก็จะประมาณนี้นะครับ หลักๆนะฮะลู่วิ่งนะครับ ตัวนี้จำชื่อไม่ได้ฮะ และจักรยานนะครับ แล้วก็เครื่องเล่นรวมนะครับเล่นหลังเล่นอกนะฮะ มีเล่นขาด้วยหน่อยนึง มาดูในส่วนของดัมเบลนะครับดัมเบล max สุดอยู่ที่ สิบกิโลนะครับนี่คือ max สุดนะครับ เบาะมานั่งปรับระดับได้นะครับ ปรับระดับได้ อกบนอกกลาง นะครับแล้วก็เล่นไหล่นะฮะ ตัวนี้ทำได้ เหี้ยประตูแม่งตกร่อง หายแล้วโอเคเดี๋ยวพังว่ะอันนี้ก่อน มีอันนี้ไว้นั่งเล่นด้วยนะฮะ แต่ตอนนี้มันสกปรกมากแล้ว ไม่รู้ว่าหลังจากเสร็จแล้วเขาจะเปลี่ยนเบาะให้ใหม่เปล่านะฮะ แม่งแดงแจ๋เลย ไป หมดละ นี่เป็นด้านหน้านะครับเป็นด้านหน้า ด้านหน้าฟิตเนสนะครับ ก็กำลัง ขึ้นนะครับกำลังขึ้นโครงนะฮะลงเสานะฮะ ไปไปฮะ
เขาบวกมันตกไม่แตก ของพี่มันบวกกันตกได้เก้าป่ะ